4. โยธาชีววรรคหมวดว่าด้วยนักรบอาชีพ 1. โยธาชีวสูตรว่าด้วยองค์ประกอบของนักรบ 134 นักรบอาชีพประกอบด้วยองค์3ประการ ย่อมคู่ควรแก่พระราชา เหมาะแก่พระราชา ถึงการนับว่าเป็น ราชองครักษ์โดยแท้ องค์3ประการอะไรบ้าง คือ นักรบอาชีพในโลกนี้ 1. ยิงลูกศรได้ไกล 2. ยิงไม่พลาด 3. ทำลายกายขนาดใหญ่ได้ นักรบอาชีพประกอบด้วยองค์3ประการนี้ ย่อมคู่ควรแก่พระราชา เหมาะแก่พระราชา ถึงการนับว่าเป็นราชองครักษ์โดยแท้ฉันใด ภิกษุประกอบด้วยองค์3ประการ ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก องค์3ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. ยิงลูกศรได้ไกล 2. ยิงไม่พลาด 3. ทำลายกายขนาดใหญ่ได้ ภิกษุยิงลูกศรได้ไกลเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาเห็นวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม อย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ภิกษุชื่อว่ายิงลูกศรได้ไกล เป็นอย่างนี้แล ภิกษุยิงลูกศรไม่พลาด เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุชื่อว่ายิงลูกศรไม่พลาดเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทำลายกายขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำลายกองอวิชชาใหญ่ได้ ภิกษุชื่อว่าทำลายกายขนาดใหญ่ได้ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทำลายกายขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำลายกองอวิชชาใหญ่ได้ ภิกษุชื่อว่าทำลายกายขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยองค์สามประการนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก โยธาชีวสูตรที่1จบ